ใส่ไหมนะ
จ้า
อาเพชรก่อน
น้องเซนใส่มาน้ำเหรอคะ ใส่ได้ไหมคะว้าว
ไม่มีนี่เอาใจใส่อย่างนี้ ไม่นี่ของพี่
นี่
ใช่นี่ของพี่
นี่ไงอาเซนของอาเซนนี่ปลา
อาเซเอาไปอีก
อันนี้อะไรคะผักใช่ไหม
อัพ อัพ
อาเซเอาเขาไป
นะไอ
นี่เอาไป
เอ
พี่เลิกให้
อัพ
อาเซนี่ไม่ใช่อันนี้ของพี่นี่
ไตไต
นี่ นี่นี่ นี่ของพี่
ไหน
อาเซมันต้องของ
ที่ไต
นี่ไง ไป
อาจารย์บ๊ายบายหน่อยค่ะ ไม่มองเลยอ่ะมาอาจารย์หันมายิ้มบ๊ายบาย
ไตไหน ไต
เอาไปอาเซ บ้านอาเซเอาไปแล้ว
ไม่
อาเซนี่
นี่
อาเซใส่ให้หมดนะพี่จะใส่อันนี้
แดกเบียร์มันเดียว
อี
เขียนอะไรก็ต่อสิ
ตัวอะไรคะน้องซินคะ
นี่เห็นไหมอันนี้เหมือนเลยอ่ะ
เต้า
เตา
เต้าเต้า
อ๋อ น้องซาใส่ตัวใส่ผักอะไรเหรอ
แตงโม
ไหนคะแตงโมไหนแตงโม อาจารย์ใส่อะไรอยู่พูดด้วย
แล้วอันนี้ไปหายไปไหนอ่ะ
อะไรเหรออันนี้คืออะไรคะ
เนี่ย
คืออะไรคะเขาเรียกว่าอะไร
คือ ไอ
แล้วที่ใส่อยู่เขาเรียกว่าอะไรคะ
ไง
คือข้าวโพด
อันไหนข้าวโพดชี้
นาย
อะไรอีก
นาย
นี่คืออะไรอ่ะไม่
อะไรอีกคะ
ยายตาม
ตอบ
แครอทปะเอามะเขือเหรอคะ
ใช่แล้วก็เขืออยู่ไหนอ่ะ
นายนาย
อาจารย์ทำหายหรือเปล่าคะ
ยาย
หายสองอันเลยอ่ะ
ตาม
ตัวอะไรคะปลาเปล่า
ป้าป้า
ปลา
อาเซน
นี่นะน้ำ
อาเซนใส่อันไหนพี่ใส่อันนี้ถูกต้องก็ได้เออเบื่อ
นี่นะ
คนเบื่อ
หอย อาจารย์ เดี๋ยว
ไอ้
หอย
นาย
นั่นไงนั่นไงสีชมพูใช่ค่ะ
อ้วนไอ้ อู
หอย
เป็ดเป็ด
เอ้าใส่ได้ไหมคะ
ไอ้
ต้องใช้ขอกระต่ายหน่อยนะพี่
ไม่เอา
โอ้ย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 น้องเซนใส่หอยให้เสร็จก่อนค่ะ อาเซนใส่ถาดของตัวเองให้เสร็จก่อนค่ะ น้องเซนหอยยังไม่เสร็จเลย
A B C เพิ่งใส่
หอยยังใส่ไม่เสร็จเลยค่ะ
เอ็ด
เออ ใส่ได้ไหมเออ
เอ็
ไอ้ยาเก่ง
ด อ่ะรับ
ใครหลับ
เอ๊ะปา
ป้าหลับเหรอ
ไปไม่ได้ละ
<laughs> เอาป้าหลับ เอาป้านั่งสมาธิค่ะลูก
อะไรไม่ได้
<laughs> อะไรคะ
มืด
คิดว่ามืออาป้าจะตาย
รับ
อ๋อ
เอ๊ะ
อาซาอาเซนป้าตื่นเหรอคะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอา
เอาทิม
อิ่ม
อาเซน อาตุ